ก็วันนี้ผมจะมาทำไข่ลวกนะครับ โดยการแบบไม่ใช้เตาแก๊สนะครับ ใช้แค่ไมโครเวฟแล้วก็น้ำนะครับอ่า ตอนนี้ผมกำลังต้มน้ำให้เดือดอยู่นะครับ เพื่อจะมาใส่ในไข่นะครับ โอเคก็เคล็ดลับของการทำไข่ลวกนี่นะครับ ก็คือการไม่เข้าไมโครเวฟที่นานและก็เร็วเกินไปนะครับ ก็คือเราต้องพอดีครับอ่าน้ำเดือดแล้ว โอเคก่อนอื่นเราต้องใส่น้ำที่เดือดนะครับ ลงไปใน ถ้วยก่อนนะครับ เอา ใส่ประมาณ หนึ่งส่วนสามนะครับ ตอนนี้เนี่ยเทคนิคนี้ก็คือการไล่ก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ครับ เป็นก๊าซไข่เน่า กลิ่นไข่เน่าตอนนี้กำลังจะ ระเหยออกมาครับ ตอนนี้เราก็จะเอาไปเข้า ไมโครเวฟนะครับ ตรงนี้ถึงที่การตั้งค่าเวลานี่นะครับ ก็ผมขอเลือกที่กำลังไฟห้าร้อยวัตต์ โอเค ฮึบ ก็ ตั้งไว้ประมาณสองนาทีนะครับ โอเค สุกแล้ว ตอนนี้ก็เดี๋ยวลองเปิดดูนะครับ โอ้น้ำที่เดือดนี่นะครับ ก็จะทำให้โปรตีนนะครับ แปรสภาพ แล้วก็จะได้เป็น ไข่ที่สุกนะครับ ขั้นตอนนี้สำคัญมากครับ คือการเทน้ำออก โอ้โห ตอนนี้ ถ้าท่านผู้ชมได้กลิ่นนะครับ มันจะได้กลิ่นแบบเหมือนกลิ่นไข่เน่าที่น้ำพุร้อนเนี่ยนะครับ คือมันมาจากการที่ก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะครับ มันระเหยออกมา ในน้ำนั่นเอง เสร็จแล้วเราก็จะได้ ไข่หน้าตาอย่างนี้นะครับ ก็ไม่มีกลิ่น ไข่เน่าครับ ก็สามารถ กินได้อย่างอร่อยอร่อยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ